สวัสดีครับ วันนี้ผม Wun. Wootthiporn นะครับ เราก็จะมาให้อาหารปลาออสการ์กันนะครับ เป็นมื้อเช้าที่สายแล้วนะครับ เราก็จะมาให้อาหารปลาออสการ์กันเนาะวันนี้ ออสการ์ผมก็จะมีออสการ์ทองนะครับ แล้วก็เป็นเผือกทอง ออสการ์ลายเสือ แล้วก็จะมีออสการ์สั้นลายเสือ เรามาดูครับว่าออสการ์ที่ผมเลี้ยงเขาชอบกินอาหารเม็ดมากๆเลยส่วนมากในการเลี้ยงปลาออสการ์ให้เลี้ยงง่ายนะครับ ก็ควรที่จะกินอาหารเม็ดเนี่ยแหละครับ อาหารสดก็จะหายากเนาะ บางคนก็ไม่สะดวกที่จะหาอาหารสดก็เลี้ยงอาหารเม็ดก็เขาก็กินได้นะครับ นี่ก็เป็นมื้อเช้านะครับ ที่จริงก็ให้ไปรอบนึงแล้วแหละ <laughs> ยังไงวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ฝากติดตามช่อง Wootthiporn ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ